คือคอยคัดกรองและไม่แสงสีฟ้าเข้าสู่จอประสาทตาโดยตรง เพราะมันจะทำลายจอประสาทตาของเรา และถ้าหากร่างกายของเราขาดลูทีนและซีแซนทีนจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับคือที่มาของการทดลองของเราในวันนี้ครับ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้ครับ ทั้ง 3 หลอดนี้ครับมีความแตกต่างกัน มันคือสารละลายที่มีความเข้มข้นของ FloraGLO ลูทีนที่แตกต่างกันนั่นเองครับ และเมื่อเราใช้แสงสีฟ้าส่องผ่านพวกมันทั้ง 3 หลอดไป ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเริ่มจากหลอดสีฟ้าครับ ซึ่งไม่มี FloraGLO ลูทีนเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ แสงสีฟ้าสามารถผ่านหลอดและไปปรากฏที่ฉากหลังได้อย่างชัดเจนมาก เท่ากับแสงสีฟ้าผ่านไปได้อย่างสบายๆเลยครับ เรามาต่อกันที่หลอดสีเหลืองครับ ซึ่งมี FloraGLO ลูทีนเจือจางอยู่ ลองดูกันเลยครับ หลังจากฉายแสงสีฟ้าไปแล้วครับ ฉากหลังก็ยังสามารถเห็นแสงสีฟ้าอยู่นะครับ แต่น้อย